ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม ก็เป็นศึกดวลกันระหว่างผมกับบ่าวเฮงครับผมระหว่างการสิว่ายน้ำแข่งกัน ระหว่างคนที่ได้พักผ่อนกับบ่ได้พักผ่อนครับผมเอามาเบิ่งกันครับ สระหน่วยนี้แหละครับผม ไปเอาเอง ไป ลอยน้ำเอาเตรียมโต
อืม
โอ้ยสินอนเต็มที่แท้ไป
อืม
ไปไป เตรียมโตเตรียมโต จะได้ตั้งกล้องไปยังแล้ว
เออโอเคโอเค
แข่งกันเลยเอา
อืม
โอ้โหยังอีกยังอีก สิพักผ่อนปอดใส่เจ้ากัน
ลมมันเย็นดีอยู่ทง้
โอ ยังอีก
ลมมันเย็นดีอยู่ทงเลยอยากนอน เสร็จแล้ว
เอาละครับผมบ่าวเฮง คน ได้พักผ่อนครับคนบ่ได้พักผ่อน จังไดเนาะ เด้อคอยไปตั้งกล้องไว้เด้อ
โอเคโอเค
โอ้กลัวสิมาไหลเนาะ พักผ่อนจน คอยดีบ่ได้พักผ่อน
ก็บดอ๋อ
เบิ่งป้ามันสิบ่ตื่นบ่บ่าวเฮง
เหยียดปานปานสิผสมหำ
บ่มันประสบหำเรามันสิบ่ตายป้าสิ
อ๋อ
บ่ได้อาบน้ำหลายมื้อนะ เอาครับผมศึกดวลกันระหว่าง
เอาแต่ว่าข่อยสิลอยขามบ่ขามบ่
เจ้าศิษนะคอยบ่ทันแหน่เจ้าต้องมาจังซี่
โอเคโอเค
มาทั้งพี่
ตั้งไหน
ตั้งกล้องไว้ทั้งพี่
นะ โอ้ยปลาเข้ามาแล้วเว้ย
เอาละครับ เอามาเองทางไทยเอฟซีนี่
ฮะ
ทางไทยเอฟซีนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เจ้าเวิงเจ้าเวิง
ฮะ
นี่
โอ้ โหข่อยอยู่เจ้าเด้อละ
ไอ้ที่ลอยน้ำได้
มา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 เอา
สวัสดีครับผม
สามขวด นะ สามขวดมาได้สามขวดสามขวด
ว่าสามขวดบ่
โอเค
น้อยขวดมั้ง
ล้างมือผมมาเอา
ครับที่ไหน
กลับมาพี่เก่าแหละ
แล้วแต่เสียท่าได้มั้
เออเดี๋ยวเทส
เอา อะหนึ่งสองเอา
เอา เดี๋ยว อย่างเดียว ปลาคือแหลหลายอยู่
เสียงปลาไหลเนาะ
50,000ตัวมาสั่น นะ
50,000
50,000โอ้ มา ถอยกัน
ไม่ได้อยู่นะ
ที่เลยนะ
เราเบรกนี่เศร้าปะเนี่ยเนาะ เดี๋ยวมาเอง โอ้เข้าป่า
ปลาตัวนี้สูง
เจ้าร้อยทาได้บ่ เจ้าร้อยทาได้
ได้แล้ว
โอ้ยหอด
อย่างมึงน้ำกันลึกวะ
ยังมาเฮ้ยหอด หอดบ่ เฮ้ยชนะมาเอง3 ขวด โอ้ โอ้ ย ชนะมาเอง3 ขวดรอบแรก
ขออยากกินซื้อร้อยอะไรสนะนี่
เจ้าอยากกินนะ เจ้าอย่ามาหลอกคอย อีกรอบบ่พี่ อีกรอบบ่
มีแห้งคนอาบน้ำก็ค่อย
บ่ โอ้ อะไรครับผม
เกือบเกี้ยงเลยนะไม่ได้
ฮะ
เกือบก็เกี้ยงเลยนะเขาตัวข้าม
ไปไหนโอเคโอเค ซ้ำนี้เองนะ
ไม่หรอก
โอ้ไงไปสั่น
เกือบไปก็เกี้ยงก็ไม่ทำนะเขาด้วย
โอเคโอเค โอ้โหบ่าวเฮงบอกว่าเมื่อยแล้วครับพอแล้ว โอ้ยหอบยังเศร้าอยู่ครับ แล้วครับ ว่าแต่เสียวอีกบ่าวเฮงคืออ่อนแท้ ว่าแต่เสียวอีก เมื่อยนะ ใส่กางเกงแดงเราบ่าวเฮง ใส่กางเกงแดงเรา
โอ้สักอยู่
นี่ได้มือแรกมาจากไหนนี่ มือแรกมาจากไหน
มือไหน
เดิมพันเอาไหม
โอ้สึกนี่ครับ
บ่โอเค
เมื่อยอาบน้ำมาเพราะว่าออกมามึงส่งข้าวมาจากว่ามึงส่งก่อนมื่นสิไป มึงหนังตัวอย่างอยู่บ้านมักจะลั่งเนาะที่มีเวลามามึง
บ่
เลยมาเป็นหมู่เจ้า
บ่าวเฮงหน่วย นาวี EOD เปลี่ยนเสียมาอีกแล้วครับโอ้ยคือสิพัน สวงครับผมมึงผ้าว่ายน้ำแล้วกันเบิกหนาตาครับบ่าวเฮง เมื่อยครับ บอย
เนี่ย
จะได้ ซ่วงหรอบ่
โอ้คะแนน
บอกแค่นี้แล้ว
เมื่อยมือโหลดเพียง
ครับผม
ครับ
วันนี้พาบ่าวเฮงมาเล่นอยู่สวนครับผม สวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อเนาะ
สวนเกษตรเพียงพ่อ
สวนเกษตร
สวนเกษตร
สวนเกษตรบ่เพียงพ่อ สวนเกษตรเพียงพ่อบนแผ่นดินพ่อครับ พาบ่าวเฮงมาเล่นอยู่สวน วันนี้มาออกกำลังกายครับ ตอนแรกว่าสิมาหาปลาแหละเมื่อยก่อน ก็เลยมาพักก่อน
นอนเว้นครับ
นอนเว้นครับ
นอนอยู่เตียง
ครับผมก็มาสร้างสีสันกันเล่นออกกำลังกายกันนะครับผม
ครับครับ
หลังจากที่เล่นหัวกันมาหลายคลิปหลายยังกะ มาออกกำลังกายมาสร้างสีสัน มาลดพุงครับผม มาขยายปอดลดพุง
ลดลงนี่แหละ
เนาะบ่าวเฮงเนาะเป็นยังไงไม่แห้งบ่
ไม่แห้งให้อาบน้ำสั่ง
โอ้โห มื้อแรกอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อจากผู้ใดเป็นคนถ่ามาก่อน
อะไรก่อน
จากผู้ใดถ่ายยังมาก่อน
อ๋อไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากเอาเองครับผมมื้อนี้ผม วัชรกร สร้อยจิตกับบ่าวเฮง
ครับ
ครับ เอาบ่าวเฮงรายงานตัว
ครับผมขอลำลาครับผม
ครับผมขอสวัสดี
ครับผม
ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต่อกันครับพี่น้อง